ครับผมครับช่างหนูครับวันนี้ครับผมจะพาซ่อมตู้เย็นไฮเออร์ตัวนี้ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์มันจะใช้แผงวงจรควบคุมจะได้ใช้นาฬิกาไม่ใช่อินเวอร์เตอร์แต่ใช้คอม R600 ครับผมยี่ห้อไฮเออร์รุ่น HRF TMA 245FA ครับผมนี่มัน 8.6 Q อาการของมันเขาบอกว่าด้านบนก็ไม่ค่อยเย็นเย็นน้อยเย็นไม่ฉ่ำด้านล่างไม่มีความเย็นเลยครับผมแน่นอนครับด้านบนไม่เย็นด้านล่างก็จะต้องไม่เย็นครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับดูด้านหลังก่อน นี่ครับเพราะว่ามันไม่ใช้วงจรควบคุม มันเขาเรียกว่าไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ครับผมมันใช้นาฬิกาเขาเรียก timer ควบคุมครับผมแต่ของบอกว่ามันไม่เย็นและแถมมันจะมีเนี่ยน้ำแข็งเกาะผักกระเฉดใหญ่ๆจนละลายน้ำใส่จนเป็นสนิมหมด อันนั้นก็มีสาเหตุอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นน้ำยาเขาอาจจะเกินคือเติมมากเกินละเพราะว่ามันอาจจะเป็นไปได้เติมเกินจากวิธีการแก้ไขเราก็ต้องวัดน้ำยาดูแล้วก็ปล่อยออกทีละหน่อยหน่อยครับผมอาจจะเป็นอย่างนั้นไปได้เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูครับว่ามันเป็นยังไง โอเค เสียงคอมเดินละจับคอยร้อนดูครับ ร้อน ร้อนเดี๋ยวตอนนี้ เราไปดูพัดลม ไปดูด้านบนว่า ไอเย็นออกหรือเปล่าดูด้านนี้ นี่ โอ้เนี่ยครับเห็นไหมครับการปรับช่างหนูทำไปแล้วครับผมการปรับที่ถูกต้องเห็นไหมครับนี่ไม่เย็นแน่นอนครับปิดอย่างนี้จะเย็นเพราะด้านบนแต่ดูแล้วตอนนี้ ผมว่ามันไม่มีไอเย็นออกมา เราต้องตรวจเช็คด้านในก่อนว่าเพราะมันมีพัดลมครับผมรุ่นนี้ มันต้องมีพัดลมควบคุมอยู่ด้านบนเนี่ยครับมันไม่มี เสียง ไอเย็นออกมาแต่การปรับที่ถูกต้องก็ที่หนูทำไปแล้วก็ต้องไปอย่างนี้ เดี๋ยว เราถอดแกะมาดูก็ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ก็สันนิษฐานเบื้องต้นก็น่าจะมีปัญหาทางด้านพัดลมเราทำไปแก้ไขไปที่จุดก่อนครับไอ้เรื่องที่ว่าผักกระเฉดด้านหลังค่อยว่ากันอีกทีนึง เขาเรียกมันเป็นน้ำแข็งเกาะมันเหมือนไอ้ปอยของฝักกระเฉดนะครับให้เห็นภาพกันสักหน่อย ดึงออกมาเลย นี่ครับ เอาวางไว้ที่ก่อนก็ได้ มันจะมีน็อตอยู่ สี่ตัวครับถอดออกมาก่อน ค่อยดึงนะครับเดี๋ยวจะพังทั้งหมด ครับผม ดึงมามันเป็นล็อกของมันอยู่ ถอด อันนี้เอามาก่อนถ้ามีมิเตอร์ใช้มิเตอร์วัดตรงนี้เลยไฟ220มาหรือเปล่าครับแต่ทีนี้ถ้าเช็คโดยไม่มีมิเตอร์ก็ได้เดี๋ยวผมจะใช้หลอดไฟเลยครับนี่หลอดไฟตู้เย็นนี่แหละครับยัดเข้าไป นะครับ จะเสียบไปทำช็อกเก็ตเสียบได้หรือเสียบปลั๊กผมเสียบปลั๊กดูนะครับ นั่น มีไฟติดไหม ติด ถูกต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถ้ามีมิเตอร์ก็ใช้มิเตอร์วัดก็ได้ครับเช็คไฟไปตั้งค่าที่220 โวลต์แต่ตอนนี้ถ้าเกิดสมมติไม่มีมิเตอร์เนี่ยผมจะวางไปทั่วครับผมไอ้สิ่งตรวจสอบผมก็คว้ามาตรวจสอบได้เลย ทีนี้เราก็มาดูทางด้านพัดลมครับเห็นว่าพัดลม ไม่หมุนเนี่ยมันน่าจะเสียแล้วล่ะตอนนี้เราฟันธงมาด้านนี้ผมว่ามันไม่ใช่ถ้าไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ควบคุมเนี่ยพัดลมตัวนี้น่าจะเป็น220 โวลต์ไม่ใช่หน้าครับผมดูก็รู้แล้วครับว่า เราจิ้มไฟตรงนั้นหลอดติด ก็220 โวลต์ครับ ดูก่อน ถ้าอินเวอร์เตอร์มันจะเป็น12 โวลต์ตัดออกมาเลยครับเราจะเอาไปทดลองจิ้มดูไฟ220เลยตัดอย่างนี้ระวังหน่อยทำอะไรต้องใจเย็นครับ คิดก่อนบางทีเราไปตัดตรงนี้เลยถ้าเกิดว่ามันไม่เสียก็มาก็สมัดไปตรงนี้มันอยู่ใกล้ความเย็นมันจะชื้น นะครับลองได้เดี๋ยวลอง นี่ครับ อันนี้มันนี่ ครับผมเขียนไว้นี่ รุ่นพัดลมมัน FD นี่220 โวลต์50 เฮิร์ตซ์50-60 เฮิร์ตซ์ เดี๋ยวเราไป เสียบปลั๊กไฟมา ระวังหน่อยนะครับ ฝืนไฟ แย่ไปรูนี่เลย นี่ ไม่ตืดไม่ตัดเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะว่าไฟมีไหม น่าจะมีครับ นั่น ครับผม สรุปแล้วอันนี้เสีย เดี๋ยวเปลี่ยนเลยครับทำการเปลี่ยนเลย นี่ครับเรามี ก็เปลี่ยนได้เลย สึกมาเป็นช็อกเก็ต โอ้ เหมือนกันคนละสี ได้เลยครับ ใบออกก่อนอันนี้วางทิ้งได้เลยครับเอาไว้ให้เจ้าของเขาดูก็ได้ครับผมว่าเราได้ทำการเปลี่ยน นี่ใส่ยางครอบนี้ไป ออกมานี่ก่อนเลย เขาจะมีเดือยด้านหลังตรงนี้นั่น นั่น เข้ากันได้เลย ไขน็อตเข้าไป สายพอดีกันเลย นะครับแล้วก็ใส่ใบ อย่าไปใส่ด้านนี้นะครับก็ต้องใส่ด้านหลังนี่ครับ ตรงนี้มันล็อกไว้อยู่ครับ เดี๋ยวไปใส่กลับพัดลมหมุนกับหมุนความเย็นไม่มีครับผมต้องคล้องอย่างนี้ ต้องคล้องเลยเอาละ ว่ามันต้องแน่นอนชัวร์ครับผมตัวรถมันไม่หมุนก็คือจบเลยไม่ต้องอะไรมากมาย ก็สาเหตุทำไมไม่เย็นก็นี่แหละครับ มันจะเย็นยังไงครับเพราะว่าไอ ของพัดลมที่จะดันลงไป ด้านล่าง กดเข้าไปครับให้เข้าล็อก อยู่อย่างนี้ ครับผมแล้วก็ ใส่น็อตไว้อย่างเก่า เหมือนเดิม นั่น นี่ หน้ากาก นี่ครับปรับ ลงลาดอย่างนี้ ใจเย็นนะครับมันต้องลงล็อกมัน มันมีล็อกอยู่นั่น เรียบร้อยลองเสียบพัดลมเสียบปลั๊กดูครับ โอเคไหมครับ นี่ครับเสียง อ้าวเสียง ลมต้องเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อกี้เงียบกริบที่เงียบต้องเงียบสิครับเพราะว่ามันเสีย นี่ครับเมื่อกี้เขาปรับอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เอาแค่นี้ ก็ได้ครับ หรืออย่างนี้ก็เย็นด้านล่างหมดมันก็ balance กันอยู่ดีครับผม มาแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวใส่น็อตตรงนี้ล็อกเอาไว้ให้เขาอยู่อย่างเดิม แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่เขาบอกว่าด้านหลังออกผักกระเฉดเขาเรียกว่าน้ำแข็งเกาะคอยเย็นอันนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นมาจากน้ำยาอาจจะเกินเพราะว่าคอยร้อนก็ร้อนปกติครับโอ้ด้านข้างร้อนจีเลย ครับผมใส่ไว้อย่างเก่า เดี๋ยวเราไปวัดน้ำยาดูครับ ถอดปลั๊กออกก่อนครับ วิธีวัดน้ำยานั้นเราต้องให้คอมหยุดนะครับไม่ใช่ว่าไปวัดตอนคอมเดินเราก็รู้เหมือนกันแต่เราไม่รู้น้ำยามีเท่าไหร่น้ำยาอินเวอร์เตอร์เนี่ยเขาใช้มันเป็นน้ำยาที่ว่าปริมาณน้อยเพราะว่าเขาใช้พื้นที่กว้างถ้าไปเติมน้ำยาเกินเนี่ยความเย็นจะไม่มีหรอกครับผม นี่ ค่อนข้างจะเยอะนิดหน่อยครับผมก็มันจะเยอะพอสมควรเหมือนกันเพราะตัวนี้มันน่าจะอยู่ที่สารความเย็นของเขาก็41 กรัมโอ้โหนี่มัน60 กรัม ปล่อยออกสักหน่อยครับเอาปล่อยออกตัวนี้เลย นะครับปล่อยออก อีกนิดนึง เพราะว่ามันเยอะจัด นี่หน้าโอเค แล้วก็เราเดินคอม รอสักครู่นะครับเพราะว่าเราได้ถอดเสียบไว้ติดต่อกันต่อเนื่องระยะเวลาใกล้เคียงกันคอมไอรีเลย์ overload มันจะโหลดแป๊บหนึ่งตัดเดี๋ยวรอให้เชื่อมต่อแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าถ้าคอมเดินแล้ว ตู้นี้มันเล็กอ่ะ41 กรัมเนี่ย เข็มตัวเนี้ยมันจะร่วงอยู่ประมาณครึ่งของสีน้ำเงินนี่เลยครับ อยู่ในเข็มของสีน้ำเงินตอนนี้คอมเดินแล้ว มันจะลงมาอยู่ตรงนี้ ครึ่งของสีฟ้านี่ครับ ถ้าอยู่เสมอเนี้ย เกินแน่นอนปล่อยออกอีกนิดนึง โอ้น้ำยาเขาเกินเยอะ แค่นี้40รอสักครู่นะครับให้น้ำยาให้ มันเดินก่อนดูเป็นสนิมเลยเขาว่าแสดงว่าน้ำจากคอยเย็นเนี่ย มันละลายไปใส่โอ้ไม่นานผุแน่นอนครับ จะโหลดนานสักนิดหนึ่ง โอเคครับคอมเดินแล้ว เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเข็มนั้นจะลงมาอยู่ตรงด้านไหนถ้าอยู่ระหว่างขีดแดงเนี่ยไม่ได้ครับผมน้ำยาเกินแน่นอนแต่ผมเช็คดูแล้วปล่อยออกแล้ว <laughs> เหลือ40แก่นิดๆไม่เป็นไรครับ แต่คอยร้อนนี่ดูครับอ๋อร้อน เขาบอกว่าโอ้โหข้างด้านหลังน้ำแข็งเต็มเลย การวัดน้ำยาอยู่เท่าไหร่นั้นเราต้องวัดตอนคอมหยุดนะครับบางท่านไม่เข้าใจว่าช่างใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้ว่าวัดยังไงน้ำยาแต่มาวัดตอนที่เดินเลยก็ได้ครับผมวัดตอนเดินเลยเราจะรู้ปริมาณของแรงดันของเขาว่าระดับอยู่ประมาณลงน้ำเงินเนี่ยกลางๆเนี่ยก็จะพอดีไม่เกินแต่ถ้าเลยมาทีแดงเลยไม่ได้ครับผมเกินแน่มันระบบ มันจะความเย็นมันจะไหลลงมาจะคอยเย็นนะมาเกาะน้ำขังเลย นะครับผมเห็นไหมก็อยู่ประมาณนี้ครับ อย่างนี้ไม่เป็นฟองผักกระเฉดออกมาแน่นอนก็สรุปแล้วก็ว่าตู้เย็นหลังเนี้ยอาการของเขาที่ไม่เย็นด้านบนเย็นน้อยเนี่ย ก็คือว่า พัดลม เสีย220 โวลต์เสียแล้วก็เปลี่ยนพัดลมไปแล้วแล้วเราก็ที่ว่าน้ำแข็งออกวันนี้เราก็ปล่อยน้ำยาเพราะน้ำยาที่เขาเติมมา ที่เขาซ่อมมาก่อนหน้านี้ มันเกิน เพราะว่าน้ำยา R600 เนี่ยเราเติมเยอะไม่ได้มันใช้เนื้อที่ แรงดันสมัครจะกว้าง และแรงเสียดทานของเขาจะสูงมันเป็น ความเย็นที่จะเย็นฉ่ำกว่าน้ำยาปกติธรรมดาครับผมมันเย็นได้ดีกว่า น้ำยา R600 เกินก็ไม่ได้น้อยจัดก็ไม่ได้ สรุปครับผมต้องให้พอดีแต่ถ้าเกิดช่างที่มีการเชี่ยวชาญแล้วแน่นอนไม่มีคำว่าพลาดเราต้องใช้ประสบการณ์สำหรับที่นี้ช่างหนูก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube ให้ช่างหนูด้วยนะครับครับผมครับสวัสดีครับ นี่พอดี เนี่ยอย่างนี้ไม่เกินแน่นอน นั่น เมื่อกี้วัดดูโหตก60 กว่า